พี่ไม่รู้ห้างนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ห้างนี้มันแบบมันแปลก
คือห้างนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับหนูอ่ะ
ๆหนูก็เคยมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
กับใครกินข้าวกับใคร
พี่ก็ต้องมีเพื่อนบ้าง
แต่ว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าหนูมากินข้าวที่นี่
ว่าส้มหยุดเหรอ
เออเราไม่สุดอ่าก็กลับมาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอีกครั้ง
ครับผม
นะครับเมื่อวานเลย
ใครใครอ่ะ
เอา
พี่ไม้เหรอ
เฮ้ย คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ถ่ายเต็มหน้าเขาอย่างนี้เลยแล้วก็อย่างเงี้ยปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
แต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธอ
จำไม่ได้เลย
ทำมาเป็นจำไม่ได้
โหเลยเหรอ บิลกินไง
อ่าอ๋อไปทำงาน
แล้วเขาอยู่ไหนเนี่ย
เออ
นี่ก็แถวบ้านเขานี่
ก็ถือว่าใกล้ถือว่าใกล้
ไกลๆไกล
ก็ถือว่าใกล้นะฮะทำไมวันนี้ไม่มาให้กำลังใจเลยอ่ะ
ๆนั่นน่ะสิ
อุตส่าห์เป็นพื้นที่ความแบบความกินข้าวมากัน
เจอเจอกันแล้วที่งานเมื่อเช้า
เออ อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคน
ติดภารกิจติดภารกิจ
โอริโน แปด ที ห้า จี ถ่ายรูป portrait กับคนที่เรารักหน่อยระหว่างหนึ่งถ่ายตอนถีบเรือเป็ดกับเธอที่สวนสาธารณะ
ทำไมอ่ะ
ไปถีบตอนไหนอะ
เด็กๆอะไรเงี้ย
สมัยสมัยแบบ สมัยสมัยก่อนอย่างเงี้ยหรอ
จำไม่ได้ว่าปวดหัวเลย
แสดงว่าเขานี่ insight รู้จริงนะเนี่ย หรือว่าสองเป็นตอนดินเนอร์ดินใจกับเธอใต้แสงเทียน
ก็คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปกันหลายคนหลายท่านเป็นครอบครัวเนาะหรือว่าตอนนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันที่ริมทะเล
เออใช่ใช่ เราก็เคยไปด้วยกันใช่ไหม outing อะไรต่างๆเออ
ใช่แล้วก็ไป ไปกันทั้งแก๊งนะฮะแต่อันนี้นี่ไม่น่าใช่แล้วข้อสี่ตอนเธอเล่นกับน้องหมาที่บ้าน
ต้องตอบว่าตอนไหน
เออเอา moment ไหนดี
moment ไหนเหรอ ก็พี่ว่าจริงๆก็ ทุกๆ moment ที่อยู่กับเธอแล้วกัน